ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง The Review Garage ช่องที่เรานำเสนอรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่สุดล้ำและน่าตื่นเต้นจากทั่วโลก วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับสุดยอดรถแคมเปอร์ที่โดดเด่นและทรงพลังที่สุดในปีนี้ นั่นคือ Toyota หกคูณหก Camper สองพันยี่สิบหก รถสายลุยระดับตำนานที่ถูกออกแบบมาเพื่อการผจญภัยอย่างแท้จริง พร้อมทั้งความสะดวกสบายหรูหราภายในเหมือนอยู่บ้านเคลื่อนที่ รุ่นใหม่นี้ของ Toyota ไม่ใช่แค่รถยนต์ธรรมดา แต่เป็นพาหนะที่ตอบโจทย์คนรักการท่องเที่ยวและการใช้ชีวิตแบบอิสระอย่างสมบูรณ์แบบ Toyota หกคูณหก Camper สองพันยี่สิบหก มาพร้อมโครงสร้างแชสซีเสริมความแข็งแรง พัฒนาจากแพลตฟอร์มออฟโรดระดับสูงของ Toyota ระบบขับเคลื่อน หก ล้อให้สมรรถนะที่เหนือชั้นควบคุมแรงบิดได้แม่นยำและเสถียรในทุกสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นทรายลูกรังหรือหินขรุขระรถคันนี้ก็พร้อมลุยทุกเส้นทางด้วยระบบขับเคลื่อน หกคูณหก ที่กระจายแรงขับได้อย่างสมบูรณ์แบบทำให้การทรงตัวของรถมีประสิทธิภาพสูงและรับน้ำหนักได้มากกว่ารถทั่วไป ใต้ฝากระโปรงมาพร้อมเครื่องยนต์ทวินเทอร์โบ วี หก สุดทรงพลัง หรือจะเลือกเป็นขุมพลังไฮบริดรุ่นใหม่ที่ให้แรงบิดสูงแต่ประหยัดเชื้อเพลิง เหมาะสำหรับสายท่องเที่ยวไกลที่ต้องการความคุ้มค่าและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ด้านสมรรถนะ Toyota หกคูณหก Camper สองพันยี่สิบหก โดดเด่นด้วยระบบช่วงล่างแบบปรับอัตโนมัติที่ช่วยให้การขับขี่ราบรื่นแม้ในสภาพถนนขรุขระ ระบบเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดทำงานได้อย่างลื่นไหลพร้อมระบบจัดการแรงบิดอัจฉริยะที่ปรับเปลี่ยนตามสภาพถนนแบบเรียลไทม์ เพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ด้วยระบบช่วยลงทางชัน ระบบควบคุมการทรงตัวและกล้องรอบคันแบบ สามร้อยหกสิบ องศาช่วยให้เห็นทุกมุมมองขณะลุยออฟโรดได้อย่างปลอดภัย ภายในห้องโดยสารของ Toyota หกคูณหก Camper สองพันยี่สิบหก นั้นหรูหราและกว้างขวางเกินคาด Toyota ออกแบบให้ภายในผสมผสานระหว่างความแข็งแกร่งและความสะดวกสบาย เบาะหนังแท้คุณภาพสูงพร้อมระบบระบายอากาศ พื้นที่โดยสารรองรับการปรับเปลี่ยนรูปแบบได้หลากหลาย โซนแคมเปอร์ด้านหลังถูกออกแบบให้เป็นบ้านเคลื่อนที่ขนาดย่อมครบครันทั้งเตียงนอน โต๊ะรับประทานอาหารมุมครัวขนาดเล็กห้องน้ำแบบกระทัดรัดและพื้นที่เก็บของอเนกประสงค์ทุกองค์ประกอบถูกออกแบบเพื่อให้ใช้งานได้จริงและรองรับการเดินทางระยะไกลอย่างสะดวกสบาย เทคโนโลยีภายในก็ไม่แพ้ความหรูหราโตโยต้าติดตั้งหน้าจอแสดงผลดิจิทัลขนาดใหญ่เชื่อมต่อระบบนำทาง ความบันเทิงและข้อมูลตัวรถได้อย่างครบถ้วน รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto รวมถึงคำสั่งเสียงอัจฉริยะนอกจากนี้ยังมีแผงโซลาร์เซลล์บนหลังคาสำหรับผลิตพลังงานไฟฟ้าในขณะจอด เพิ่มความอิสระในการเดินทางโดยไม่ต้องพึ่งพาแหล่งพลังงานภายนอก ระบบไฟภายในและช่องชาร์จไฟถูกติดตั้งรอบคัน ทั้ง ยู เอส บี และปลั๊ก เอ ซี รองรับการใช้งานอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆได้อย่างสะดวก Toyota หกคูณหก Camper สองพันยี่สิบหก ยังมาพร้อมระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดครบทุกฟังก์ชันเช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนออกนอกเลนระบบเบรกอัตโนมัติเมื่อมีสิ่งกีดขวาง ระบบตรวจจับมุมอับสายตา และระบบช่วยจอดอัตโนมัติทำให้ผู้ขับมั่นใจในทุกเส้นทางไม่ว่าจะเป็นในเมืองหรือกลางป่าเขา ภายนอกของ Toyota หกคูณหก Camper สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบให้ดูดุดันและทรงพลัง โดดเด่นด้วยกระจังหน้าขนาดใหญ่พร้อมไฟหน้า แอล อี ดี Matrix ดีไซน์ล้ำสมัยตัวถังเสริมเกราะรอบด้านกันกระแทกและสเก็ตโลหะด้านล่างช่วยป้องกันความเสียหายจากการลุยเส้นทางสุดโหด ล้อออฟโรดขนาดใหญ่ให้การยึดเกาะสูงสุด พร้อมราวหลังคาและวินลากจูงที่พร้อมสำหรับทุกการผจญภัย เส้นสายตัวถังได้รับการออกแบบให้ดูแข็งแกร่งแต่ยังคงความทันสมัยและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ด้านการใช้งานโตโยต้าได้ออกแบบให้สามารถปรับแต่งส่วนท้ายได้ตามความต้องการของผู้ใช้ ไม่ว่าจะใช้เป็นพื้นที่พักผ่อน เดินทางไกลหรือบรรทุกสัมภาระระบบช่วงล่างแบบถุงลมสามารถปรับระดับอัตโนมัติตามน้ำหนักบรรทุก ทำให้รถคงความนุ่มนวลและมั่นคงทุกสถานการณ์ ในส่วนขององค์การวางจำหน่าย Toyota หกคูณหก Camper สองพันยี่สิบหก จะเริ่มเปิดตัวในบางประเทศช่วงกลางปี สองพันยี่สิบหก และจะขยายตลาดไปยังภูมิภาคอื่นในเวลาต่อมา โดยเป็นรุ่นผลิตจำนวนจำกัดสำหรับผู้ที่ต้องการประสบการณ์การเดินทางเหนือระดับ ราคาคาดว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ หก ล้านถึง เจ็ดล้านห้าแสนบาทขึ้นอยู่กับออปชั่นและชุดตกแต่ง ซึ่งถือว่าคุ้มค่าสำหรับรถที่รวมทั้งพลัง สมรรถนะความหรูหราและความอิสระในการเดินทางไว้ในคันเดียว Toyota หกคูณหก Camper สองพันยี่สิบหก ถือเป็นตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบขององค์การผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีและจิตวิญญาณแห่งการผจญภัย มันไม่ใช่แค่รถยนต์ แต่เป็นบ้านเคลื่อนที่ที่พร้อมพาคุณไปได้ทุกที่ ไม่ว่าจะเป็นภูเขาทะเลทรายหรือเส้นทางทุรกันดารรถคันนี้จะมอบทั้งความมั่นใจ ความปลอดภัยและความสะดวกสบายในทุกการเดินทาง หากคุณเป็นคนที่ชอบท่องเที่ยวและหลงใหลในการผจญภัย Toyota หกคูณหก Camper สองพันยี่สิบหก คือคำตอบที่สมบูรณ์แบบสำหรับคุณ เพราะนี่คือการรวมสุดยอดเทคโนโลยี ความแข็งแกร่งและความหรูหราในพาหนะเดียว ขอบคุณที่รับชมรีวิวฉบับเต็มของ Toyota หกคูณหก Camper สองพันยี่สิบหก จาก The Review Garage อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ล่าสุดและข่าวสารวงการยานยนต์จากทั่วโลก แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับการรีวิวรถยนต์สุดล้ำที่คุณไม่ควรพลาดจาก The Review Garage